คุณกำลังฟัง สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ติดตามข้อมูลข่าวสาร สาระ ความรู้ ความบันเทิง การท่องเที่ยวและการเดินทาง ได้ทุกวันที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์
เกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามติ เสียงเล็กๆรวมกัน คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ชวนกันไปเลือกตั้ง เพื่ออนาคตที่เราร่วมกันสร้าง ขอเชิญติดตามรับฟังรายการ เกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามติ จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์
ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทางอย่าให้ใครมาชี้นำใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเราคนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสองสอนนั้น ให้บ้านเรา
น้องวอเตอร์มาแล้ว มานะมาเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่ แปด กุมภาพวกเรามีนัดกัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้ต้องเน้นอย่าเล่นต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านไม่ใช่แค่กระดาษ ต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย
เลือกคนที่รักและก็พรรคที่ใส่ใจอย่าลืมเอาไปนะบัตรประชาชนโหลดแอป Smart Vote ดูได้ทุกเรื่องแปดกุมภาเจอกันนะทุกคน มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รั กที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกันมาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาเด
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามตินะคะ ทางสวทชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่จะมาพูดคุยกันเรื่องราวของการเลือกตั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กับดร.สัญญาแก้วอนันต์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการเกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามตินะคะ วันนี้มาในประเด็นหลักๆเลยก็คือความสำคัญของการลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ ต้องสวัสดีท่านดร.สัญญาแก้วอนันต์ด้วยนะคะ
ครับดีครับ
ค่ะ ก็เป็นประจำอยู่แล้วเราก็คุยกันตลอด
ครับ
ตั้งแต่ห่วงของการเลือกตั้งนี้ท่านก็จะมาเยี่ยมเยือนที่สวทชุมพรตลอดนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ การออกเสียงประชามติ อ่าเป็นความสำคัญค่ะท่านคะ การลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นนะมีความสำคัญต่อระบบประชาธิปไตยของประเทศเรายังไงบ้างคะ
ครับอันดับแรกนะอยากฝากพี่น้องประชาชนว่าในสิ่งที่เราปกครองระบอบประชาธิปไตยนะเราจะคุ้นเคยคำว่าอำนาจ
ค่ะ
อธิปไตยเป็นของประชาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกระบวนการของเราไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามเนี่ย
อือฮึ
เราจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ทุกคนงั้นเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นการประชาธิปไตยแบบทางอ้อม
อือฮึ
ทางอ้อมก็คือการที่เราเลือกสสเข้าไปทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับไปให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกทางอ้อมทีนี้คำว่าลงประชามติในครั้งนี้ครับสังเกตไหมครับ อำนาจการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนเลยว่า เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการใช้อำนาจอันใดโดยตรงประชาชนเลยเป็นผู้ตัดสิน
อือฮึ
ที่จะให้ดำเนินการ มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ค่ะ
นี่คือความสำคัญว่าครั้งนี้พี่น้องประชาชนคือใช้โดยอ้อมก็คือเลือกสสใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อในขณะเดียวกันในวันนั้นที่ท่านไปใช้สิทธิ์ท่านก็ใช้อำนาจอธิปไตยของท่านนั่นแหละโดยตรงในการตัดสินว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สมควรที่จะให้มี รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ครับ นี่คือให้เห็นภาพของความสำคัญว่าเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องประชาชนจะใช้สิทธิ์
ค่ะ อือฮึ
ใช้อำนาจนี้ทั้งสองรูปแบบเลยครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า คำถามต่อไปค่ะท่านคะ ทำไมประชาชนจึงควรออกไปลงประชามติ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือว่าไม่ลงออกเสียงใดๆคะ
ครับก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับอันดับแรกก่อนพี่น้องจะตัดสินใจว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะฮะหรือบางท่านบอกว่าฉันไม่แสดงความคิดเห็นก็ดีนะครับอันดับแรกอยากฝากข้อคิดอย่างนี้ครับว่าพี่น้องประชาชนต้องทำความเข้าใจในปัจจุบันนี้ก่อนว่า
อือฮึ ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้มันมีข้อดีอย่างไรข้อเสียอย่างไร ผมขออนุญาตว่าคงต้องออกตัวว่าในฐานะที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นกรรมการ
อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่ผมทางผมอาจจะไม่สามารถชี้นำได้ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร
อือฮึ
แต่อยากให้พี่น้องประชาชนได้คิดว่าโครงสร้างอำนาจที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญการใช้อำนาจต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา
ค่ะ
หรือคือผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัว
อือฮึอือฮึ
แต่ท่านพี่น้องประชาชนต้องชั่งให้ได้ว่าตกลงแล้วมันดีมากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าดีนี่คือสิ่งที่ท่านต้องชั่ง
ค่ะ
เพราะจะนำไปสู่ยังไงครับถ้าท่านมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันยังไม่ดีมากพอ
อืม
ผมใช้คำว่ายังไม่ดีมากพอ
ค่ะ
ท่านว่าน่าจะต้องมีฉบับใหม่
อา
ไอ้นี่คือแปลว่าท่านต้องเห็นชอบ
อือฮึ
แต่ท่านบอกว่าเอ๊ะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็ดีอยู่แล้วเออก็ดีกว่าอะไรแบบนี้นั่นคือท่านไม่เห็นชอบที่จะให้มีการ
อือฮึ อาร่างใหม่
ร่าง ฉบับฉบับใหม่ครับ
ค่ะ ก็คือยังไงจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ควรจะไปออกเสียงใช่ไหมคะ
มันเป็นผลการตัดสินใจร่วมกันของผู้มีสิทธิเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่กำหนดอนาคตว่าเราจะอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับเดิมหรือเราจะสร้างกติกาโครงสร้างอำนาจโครงสร้างการปกครองหรือวิธีการใช้อำนาจของคนที่เราเลือกเข้าไปอย่างไร
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เป็นฉบับใหม่ครับ
อือฮึ ก็ต้องเน้นย้ำว่าถึงจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ขอให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะ
ครับ
เพราะว่าการคัดค้านทีหลังเนี่ยทำได้นะ รู้สึกแต่ว่ามันก็ยังยุ่งยากเหมือนกันใช่ไหม
คือผลนะครับถ้าผลการออกเสียงออกมาเนี่ย
อือฮึ
เสียงเนี่ยบอกว่าไม่เห็นชอบใช่ไหมนั่นแสดงว่าเราต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับแปลว่าผู้มีอำนาจจะริเริ่มไปสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ในขณะนี้ไม่ได้
ต้องอยู่ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าท่านเห็นชอบให้มีการยกให้มีการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อือฮึ
มันเพียงการอนุมัติฉันทามติของพี่น้องประชาชนว่าเห็นควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปทำได้ตามอำเภอใจ
อืม
ยังมีต้องกระบวนการก็คือ ผู้มีอำนาจจะต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดที่สิบห้าถ้าจำไม่ผิด สิบห้าทับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพื่อไปสร้างนะหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข
อืม
ซึ่งเมื่อไปทำอย่างนั้นแล้วยังต้องมาถามพี่น้องประชาชนอีกนะ
หลายรอบ
ว่าเห็นด้วยใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
สุดครั้งสุดท้ายครั้งที่สามนี่ต้องมีแน่นอนเมื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเนี่ยก็ต้องมาถามพี่น้องประชาชนอีกว่าร่างฉบับใหม่เนี่ยพี่น้องประชาชนโอเคหรือไม่
อื
ใช่ไหมงั้น
ม ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าครั้งนี้อ่ะมันจะมีผลเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อือฮึ แต่ว่าก็เป็นการริเริ่มใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ก็ อ่า พูดเลยแล้วกันว่าเชิญชวนให้ไปออกเสียงของท่านไม่ว่าจะ อ่า มีความรู้สึกยังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือว่าฉบับใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เอาละค่ะ อ่า คำถามต่อไปนะคะ การลงประชามติค่ะ ได้สะท้อนพลังแล้วก็บทบาทของประชาชนนะคะ ในกระบวนการทางการเมืองยังไงบ้างคะ
ในระบอบประชาธิปไตยสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเหตุและผลนะครับ หลักการสำคัญเลยต้องใช้เหตุและผล
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้เสียงเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนที่ไปแสดงโดยการลงคะแนนออกเสียงประชามติ
ค่ะ
มันก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงความต้องการแท้จริงในภาพรวมของประเทศ
อืม
ในแม้แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นทางใดทางหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เราก็ต้องยอมรับในระบบเราว่าเสียงข้างมากก็สำคัญ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ละเลยเสียงข้างน้อย
ค่ะ
ที่ต้องดูแลควบคู่ควบคู่กันไปครับ
อะฮะ
ครับ
ค่ะ ก็นะ ก็ต้องยอมรับในเสียงข้างมากนะคะ เป็น มันเป็นพลังของคน คน
ครับ
คนส่วนมากนะคะ
ครับ
ก็คือ อ่า เรื่องต่อไปอ่ะ อ่า กกต. อ่า ทางกกต.ชุมพรเนี่ยค่ะ เรามีบทบาทแล้วก็ภารกิจสำคัญอะไรบ้างนะคะ ในการลงประชามติในครั้งนี้ค่ะคะ
ครับ ประการแรกเลยนะเดี๋ยววันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเจอในสภาพของคือการที่ว่าหน่วยเลือกตั้งที่เราผิดแตกแตกแตกต่างออกไปใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
จากเดิมที่พี่น้องประชาชนเนี่ยไปในเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับบัตรสองใบใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าคูหากาไปหย่อนในบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทแต่ครั้งนี้ก็คือเราต้องรับบัตรใบที่สามคือใบบัตรออกเสียงประชามติใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยากชี้แจงให้พี่น้องประชาชนอย่างนี้ตอนนี้เสียงเป็นสองฝ่ายเหมือนกันนะ ฝ่ายแรกว่าทำไมไม่แจกพร้อมกันตั้งสามใบเลย
อืม จะงงไหมคะ
อ่าแต่ทางของ
<laughs> หย่อนผิดหย่อนถูก
ทางสำนักงานกกตเรามองเราได้ทดลองแล้วว่าให้พี่น้องประชาชนแสดงตน
ค่ะ
เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส
อือฮึ
ก่อน ซึ่งเมื่อท่านแสดงตนแล้วเนี่ยท่านอาจได้รับบัตรสองใบ
ค่ะ
เมื่อท่านได้กาบัตรเรียบร้อยไปหย่อนหีบบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตแล้ว
ค่ะ
จึงจะนำไปสู่ของการที่ไปแสดงตนรับบัตรออกเสียงประชามติ
อือฮึ ก็จะเป็นแบบ
ททีนี้ทีนี้สิ่งสำคัญนะครับก็หลายท่านกังวลว่าเอ๊ะไปนะยังไงนะจริงๆผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงอาจจะแตกต่างกันนะครับ
วนๆไป อ๋อ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ บางคนเนี่ย ในหน่วยเลือกตั้งนะท่านอาจจะมีสิทธิ์ออกเลือกสส
อืม
แต่ท่านอาจจะไม่มีสิทธิ์เลือก โทษไม่มีสิทธิ์เลือกออกเสียง
ค่ะ
เหตุผลว่าเงื่อนเวลาคือเรื่องของ
อืม
การมีชื่อในทะเบียนบ้านเก้าสิบวันในเขตเลือกตั้งในเขตออกเสียงแบบนี้ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเลยจำเป็นต้องมีบัญชีรายชื่อสองฉบับสองชุดนะชุดแรกคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสส
ค่ะ อืม
ชุดที่สองคือผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
ค่ะ อา
ก็เลยต้องแยก แยกการจ่ายบัตรแยกชุดครับตรงนี้ครับ
อ๋อนั่นคือเหตุผลที่ไม่แจกพร้อมกันทั้ง
ครับ
สาม ใบนะคะ
นั่นคือเหตุผลในทางกฎหมายกับเหตุผลในทางข้อเท็จจริงถ้าเราพี่น้องแจกสามใบ
อา
ก็จะคงหย่อน
<chuckles> หย่อน บัตร
ใช่ไหมคงน่าจะ
หีบนะ
ทางทางชุลมุนขึ้นได้หรืออะไรได้แต่ว่าด้วยความเคารพนะพี่น้องประชาชนที่ที่เข้ามาร่วมอ่ะคปนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประจำหมู่บ้านประจำชุมชนนะครับก็เป็นพี่น้องใกล้ตัวท่านอยู่แล้วซึ่งเรามีการอบรมกลุ่มนี้ครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นก่อนไปลองทักทายก็ได้ครับข้างบ้านเป็นคปนเป็นอะไรไม่ว่า
อื ม
วันที่เราจะไปใช้สิทธิ์เราจะทำขั้นตอนอย่างไร
ค่ะ
เขาก็เป็นกระบอกเสียงให้อยู่ด้วยครับ
อืม ก็มีขั้นตอนชัดเจนแหละนะคะ เวลาเราไปลงคะแนนนะคะ ก็คือมีการแบ่งเป็นสองช่วงในการที่จะไปเซ็นรับบัตร
เป็น
เลือกตั้งหรือว่าบัตรลงออกเสียงประชามติใช่ไหมคะ
ครับ เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่ถูก
เป็นห่วงอะไรไหมครับพี่น้องประชาชนไปแสดงตนขอเลือกตั้งสสได้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่พอไปถึงโต๊ะของเลือกตั้งออกเสียงประชามติบางคนอาจจะไม่ได้
ทำไมคะ
ก็เรื่องของเงื่อนเวลาการมีชื่ออยู่ในเขตครับ
อ๋อ
สังเกตไหมครับว่า
เสร็จแล้ว
ทำไม สสเลือกตั้งล่วงหน้าได้
อืม แต่ว่าออกเสียงไม่ได้นะคะก็ต้องไปวันเดียวกัน
แต่ ไม่ได้เพราะมันเป็นผลบังคับของกฎหมายให้ต้องทำด้วยวิธีการเช่นนี้ครับ
ค่ะ
กกตเรานะด้วยความเคารพนะกกตเราเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมายคนหนึ่งเสมือนพี่น้องประชาชน
อืม
ครับ
ค่ะ ก็คือ ถ้าไม่มีชื่อ ก็แสดงว่าเราก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ครับ ครับ
หย่อนบัตรสีเหลืองนะคะ
ครับ ทีนี้
ต้องบอกอย่างนี้
ประเด็นต่อนะเรื่องนี้ต้องเกี่ยวเนื่องอีกอ่ะเนื่องจากผมลงพื้นที่เนี่ยมาหน้าดำมานะครับ
ค่ะ <laughs>
ก็หลายท่านถามว่าเอ๊ะแล้วดิฉันเนี่ยนะกับผมเนี่ยนะไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วอ่ะ
ค่ะ อืมต้องไปอีกไหม
พอ พอไปที่หน่วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้สิทธิ์สสใช้ไม่ได้แล้วใช้มาแล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเลือกสสแล้ว
จะไปใช้ออกเสียงอย่างเดียวได้ไหมได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ่าก็คือข้ามขั้นตอนการเลือกสสไปสู่ขั้นตอนการออกเสียงประชามติเลยครับ
อืม
ครับ
ก็คือเราก็ไปอีก อีกช่องหนึ่ง
ครับช่องหนึ่งครับ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ก็หมายถึงว่าบางคนบางท่านก็อาจจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ คือลงทะเบียนไว้แล้วครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว
เออเลือกตั้งล่วงหน้า <chuckles>
ครับ
เลือกตั้งล่วงหน้านี่ก็คือ เลือกวันที่หนึ่ง
วันที่ วันที่หนึ่งครับ
ค่ะ ที่จะถึงนี้นะคะใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ก็ไปไปเลือก
ครับ นึก
เลือกตั้งสส
ครับครับ
นะคะ แต่ว่าออกเสียงประชามติก็ยังคงเป็นวันที่แปด
วันที่แปดครับ
ค่ะ
วันที่แปดก็มีสองประเภทเองนะ
แบบไหนอีกคะท่านคะ
วันที่แปดของเสียงคือไปใช้สิทธิ์หน่วยตัดปกติ
อืม
ประเภทที่สองคืออย่างผมเนี่ยเป็นคนสุราษฎร์ธานีอ่ะ
ค่ะ
ผมทำหน้าที่อยู่อย่างนี้คงไปไม่ได้แต่ผมใช้สิทธิ์ออกใช้สิทธิ์ลงทะเบียนมาแล้ว
ก็ไปไม่ได้อืม ลงทะเบียนไว้แล้ว
ว่าขอใช้สิทธิ์นอกเขตไง
นอกเขต
ผมก็เลยมาใช้สิทธิ์ที่ชุมพรเนี้ย
ได้ ถ้าลงทะเบียนไว้
ได้ถ้าลงทะเบียนถ้าลงได้ลงทะเบียนไว้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องไปวันที่แปด
ต้องไปวันที่แปดเหมือนกันครับ
เช่นกันแต่ว่าอาจจะเลือกที่ชุ-
ครับ
เอ่อ อาจจะลงเสียงที่ชุมพรนะคะ
ครับ
ตามหน่วยที่ได้เลือกไว้ตอนแรกนะคะ
ครับ งั้น วันที่แปดนะไอ้วันที่แปดอ่ะผมต้องไม่ใช้สิทธิ์ออกเสียงวันที่หนึ่งนี่ผมต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสส
อืม ค่ะ
ที่ชุมพรทั้งสอง
สองอย่าง
ครับ
ค่ะ ทั้งสองเรื่อง แต่ว่าก็ต้องไปสองวันอยู่ดี
สองวันจะดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจว่าการออกเสียงประชามติต้องแบบพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ในวันที่เดียวกันก็คือ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ถ้าลงทะเบียนล่วงเหมือนเลือกตั้งล่วงหน้า อ่า ก็จะออกวันที่ แปด เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราเลือกสถานที่หน่วยที่เราจะไปหย่อนบัตรออกเสียงประชามติได้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ ครับครับ
อ่า ทั้งนี้ค่ะ กกต.นะคะ มีแนวทางยังไงบ้างคะ ในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงประชามติเนี่ยค่ะ
ครับ ในขณะนี้นะครับอย่างจังหวัดชุมพรนะครับเรามีประมาณ
ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งประมาณแปดร้อยสิบเอ็ดหน่วยนะครับ
อืม
คูณด้วยสิบห้าคนครับ
โอ้ เพิ่มคนขึ้นหรือเปล่าคะ
สิบ ครับสิบห้าคนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเศษใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดอ่ะกลุ่มคน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น คนเศษเนี่ยเรามีการอบรมกระบวนการลงคะแนนทั้งหมด ฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้จะมีความรู้ถึงวิธีการทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วกลุ่มคนพวกนี้กระจายไปอยู่ทุกหมู่บ้านครับ
อืม ค่ะ
งั้นเราก็ฝากให้กลุ่มคนพวกนี้ว่า ก่อนจะไปทำหน้าที่วันที่แปดนะครับ อบรมแล้วทำหน้าที่ในครัวเรือนทำหน้าที่ข้างบ้าน
<chuckles> ค่ะ
แนะนำวิธีการแนะนำการเตรียมตัวว่าจะเอาบัตรประชาชนไปอย่างไรแต่เดิมนี่เราจะเน้นให้คนพวกนี้ว่าวันวันที่วันเลือกตั้งขอให้ไปทำหน้าที่นะ
เออ ค่ะ
แต่ของจังหวัดชุมพรเราและผมเชื่อว่าจังหวัดอื่นๆตอนนี้เราบอกว่า ขอให้ช่วยทำเป็นประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
ใช่ไหมงั้นเรามีเครือข่ายหมื่นกว่าคนอยู่ตรงนี้
แล้วก็ช่วยกัน
ช่วยกันในขณะเดียวกันเรามีกรรมการสสปยตทุกตำบล
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ก็มาจากมาจากชุมชนเหมือนกัน
อืม
เราก็ให้คนเหล่านี้ครับได้ให้คำแนะนำออกรณรงค์ให้คำแนะนำวิธีการนะครับและที่สำคัญเอกสารนะครับถ้าสสเนี่ยฝากอีกครับทุกจังหวัดนะมี
ค่ะ เอกสาร มีค่ะ
มีข้อมูลนะครับเปิดได้นะครับ
ก็ ก็จะได้ศึกษาในนั้น
เปิดขออนุญาตเปิดได้ต้องเปิดให้เหมือนกันทุกคนครับ
ค่ะ
อันนี้ผมยกตัวอย่างของเขตหนึ่งชุมพร
อา
ใช่ไหม
เราก็สามารถศึกษาได้ว่าใครอยู่เบอร์ไหนพรรคไหนนะคะ
ศึกษาได้ ครับ แล้วก็มาในเรื่องของข้อมูลประชามติครับ
อืม เอาไปศึกษาก่อนได้
ตรงนี้หลายท่านน่าจะถึงที่อยู่ที่บ้านเนาะ
ถึงแล้ว
เอ่อหรือสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆหรือให้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้ายังไม่ได้ก็มารับที่สวทชุมพรได้นะ
ครับ ครับ มีอยู่นะ
มีค่ะ ยังมีค่ะ
<laughs> กตเอามาสำรองไว้เปล่านะ
ค่ะ <chuckles> ยังมีค่ะ
<laughs> นะครับ ครับ
ก็คือเอามาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติหรือว่าการเลือกตั้งสสได้นะคะ
ครับ ครับ
เป็น มันเป็นเอกคู่มือที่ดีมากในการที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ
พยายามให้ข้อมูลถึงพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดเลยครับ
อืม ใช่
อำนาจการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนต้องมีข้อมูลที่สมบูรณ์ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็ให้ข้อมูลนะ หน่วยงานราชการก็ให้ข้อมูลแบบ
ครับ
อ่า ตอนนี้ช่วงนี้อัดแน่นเรื่องการเลือกตั้ง
อัดแน่นเลยครับ
เลือกตั้งอย่างเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมผู้ฟัง
พี่น้องประชาชนว่าไปที่ไหนก็มีแต่ป้ายเลือกตั้งใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็การออกเสียงประชามติเนี่ย ก็ถือเป็นสิทธิ์และหน้าที่ของประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็คงต้องย้อนกลับมาแหละ
อืมอย่างอย่างตอนแรก
ในเมื่อเราบอกว่าเรารักการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับเราต้องยึดมั่นในส่วนนี้ด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยระบอบใดเป็นลักษณะเหมือนกันก็คืออำนาจของปวงชนอำนาจของพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
งั้นการตัดสินใจนี้มันเป็นพลังนะ
อืม
เป็นอำนาจของเราและเราจะปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจคนเดียวนะครับ
เราต้องไปร่วมตัดสินใจนะถึงจะเป็นเสียงส่วนน้อยส่วนอำนาจก็ต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง
เราไปร่วมครับต้องร่วมไปแต่ ส่วนน้อยแม้ส่วนน้อยผมก็มองว่าสะท้อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคะแนนทุกอย่างออกมาใกล้เคียงกันเนี่ยแม้ชนะหนึ่งแต้มเราก็ต้องเคารพใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่คนที่น้อยกว่าเนี่ยเราก็ต้องรักษา
อือฮึ
เพื่อให้เกิดดุลยภาพครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มันเป็นความสำคัญแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมผู้ฟัง แล้วทางกกต.มีกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการออกเสียงประชามติคะท่านคะ
ครับ ในวันที่ห้าเนี่ยนะตามกำหนดการไว้เนี่ย
ค่ะ
เวลาประมาณ สิบหกสามสิบ หน้าลาน
อืม
ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชุมพรนะครับ
ค่ะ
เราจะจัดเวทีแสดงความคิดเห็น ในสามฝ่ายครับ
ค่ะ
ฝ่ายแรกคือฝ่ายที่เห็นชอบ
อา เห็นด้วย
ฝ่ายที่สองคือฝ่ายไม่เห็นชอบ
ค่ะ
ฝ่ายที่สามเราบอกว่าฝ่ายที่ว่าเห็นเป็นอย่างอื่น
เห็นเป็นอย่างอื่น
เออเขาอาจจะ
อืม
ชี้แจงทั้งข้อดีข้อเสียอาจจะอยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะเห็นชอบดีไม่เห็นชอบดี
ค่ะ อา
หรือมีวิธีการอื่นที่ดีกว่ากับเห็นชอบไม่เห็นชอบเป็นเวทีที่เราจัดให้จริงๆตอนนี้มีคนลงลงทะเบียนนะเราจัดลงทะเบียนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับจริงๆก็ไปแสดงตนลงทะเบียนที่สำนักงานตอนนี้
ค่ะ
เมื่อวานน่ะรู้สึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนครับ
อ๋อหลายท่านเหมือนกันนะคะ
ครับ ทีนี้ เขาบอกว่าเอ๊ะสี่สิบคนขึ้นเวทีไหวไหมเนี่ย
<chuckles> สี่สิบ คนต้องใช้เวลานาน <chuckles>
สิ นาน แต่เรามีกติกาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราแบ่งเป็นสามฝ่ายใช่ไหมสามกลุ่มเนี่ยเราจะให้ตกลงกันว่าใครเป็นผู้แทนขึ้น
อืมค่ะ อือฮึ
ถ้าตกลงกันไม่ได้เราต้องคงใช้วิธีจับฉลาก
อ๋อ
นะฮะเพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ อา
เราไม่เลือกที่รักมักที่ชังถ้าตกลงกันไม่ได้เราจะใช้ฉลากเป็นตัวเลือก
ค่ะ ก็คือแบ่งทีมแล้วกันสาม
แบ่งทีม
ทีมนะคะ แล้วก็เลือกตัวแทนขึ้นไปพูดนะคะ
ครับ ครับ
ใครที่ยังมีข้อกังขาอยู่อาจจะไปร่วมฟังแล้วฟังก็ได้ก็
ร่วมทางครับ
ก็อาจจะมีความคิดใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะว่าควรจะตัดสินใจยังไงนะคะ
ครับ ครับ
วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
นะคะ ที่บริเวณศาลหลักเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ลานตรงนั้นนะคะ
คงไม่ถามว่าทำไมไม่ทำให้เร็วใช่ไหม
<chuckles>
เออผมว่าวันที่ห้าก็ดีนะ
กำลังดีเหรอคะ
กำลังดีเลยเพราะวันที่แปดเราไปใช้สิทธิ์
อือฮึ อือฮึเราอาจจะไปฟังก่อนนะว่าความคิดของเราถูกต้องไหม
อืม ครับ
ความคิดของคนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ไปร่วมรับฟังกันได้ในการ อ่า เวทีใช่ไหมคะ เป็นการเปิดเวที
เปิดเวทีเลยครับครับแสดงความคิดเห็น
อ่า มีไลฟ์สดด้วยนะคะ คุณผู้ชมผู้ฟัง หน้าเพจ Facebook ของสำนักงาน
ครับของของกกตเรา
กกต.
ครับ
นะคะ ชุมพรนะคะ
ชุมพรครับ
ค่ะ ก็ติดตามใครที่ไม่ได้ไปตรงนั้นก็ติดตามไลฟ์สดได้นะคะ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ อ่า สุดท้ายแล้วค่ะอยากฝากอะไรหรือว่าเชิญชวนอะไรถึงประชาชนชาวชุมพรไหมคะ เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือว่าการไปลงประชามติในครั้งนี้อะค่ะ
ครับ ก็คงเน้นย้ำนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้คงใช้สีแล้วนะ
ใช้สีแยก
พรรคการเมืองก็มีสีใช่ไหมครับ
ค่ะ
บัตรเลือกตั้งเราก็มีสีใช่ไหมครับ
อ่า
บัตรสีชมพูเลือกสเลือกพรรค
อืม
สีเขียวเลือกสสเขต
เขียว ค่ะ
บัตรสีเหลืองออกเสียงประชามติ
ค่ะนี่ก็เป็น
ครับ จะได้จำแม่นๆเวลาเข้าคูหาจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะก็ในฐานะที่
อ่าไม่งง
ผมมาทำหน้าที่ที่ชุมพร ก็อยากให้พี่น้องชาวชุมพรได้แสดงพลังถึงการรักประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกร้องให้การปกครองนี่รับฟังเสียงสะท้อนพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
อือฮึ
งั้นประชาชนเองก็ต้องสะท้อนเสียงนั้นให้ได้โดยผ่านการเลือกตั้งครับ
ค่ะ ก็อยากขอเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ทุกท่านได้ลงทะเบียนไว้แล้วในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ หรือว่าในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงเองก็ตามนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ไป อ่า ลงออกเสียงใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะคะ แล้วก็ อ่า อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ รวมไปถึง อ่า ในการทุจริตต่างๆนะท่านคะฝากหน่อยนิดนิดนึง
ก็ผม ก็คงต้องเน้นย้ำสไตล์ของผมนะครับว่า
ค่ะ
พี่น้องเชื่อเถอะครับ ผู้สมัครคนใดพรรคการเมืองใดให้เงินแก่ท่านให้ทรัพย์สินแก่ท่าน
ค่ะ
แล้วชวนให้ท่านลงคะแนนให้อะผมเชื่อว่าคนนั้นไม่ใช่คนดีครับ
อืม นั่นแหละค่ะก็ตามนั้นนะคะ
ครับ
ก็ทุกครั้งที่เราได้พูดคุยกับ อ่า ท่านกกต.จังหวัดชุมพรนะคะ ท่านก็จะ อ่า เน้นย้ำตลอดว่าการที่เลือกตั้งมาด้วยความทุจริตใดๆ ก็คือคนที่ คนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะ ก็ไม่ใช่คนดีนะคะ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะคะ ในเรื่องนี้เนาะ ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะ ก็ อ่า อย่ายอมรับในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เราอย่าจำนนกับคนไม่ดี
ค่ะ ก็ ก็อย่างนั้นนะคะ ก็เน้นย้ำไปถึงเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปเลือกตั้ง แล้วก็ออกเสียงประชามติกันนะคะ บัตรสีเขียวเลือกคนค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง บัตรสีชมพูเลือกพรรคนะคะ ส่วนบัตรสีเหลืองออกเสียงประชามติค่ะ วันนี้นะคะ รายการเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า นะคะ แล้วก็การออกเสียงประชามติ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ดิฉันเย็นจิตตกำจรค่ะ พร้อมด้วยท่านดอกเตอร์อนันต์ ขออภัยค่ะ ดอกเตอร์สัญญาแก้วอนันต์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชุมพรนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทางอย่าให้ใครมาชี้นำใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสอสอนั้น ให้บ้านเรา
น้องโหวตเตอร์มาแล้ว มานะมาเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่ แปด กุมภาพันธ์พวกเรามีนัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้ต้องเน้นอย่าเล่นต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านไม่ใช่แค่กระดาษต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย
เลือกคนที่รักและก็พรรคที่ใส่ใจอย่าลืมเอาไปนะบัตรประชาชนโหลดแอป Smart Vote ดูได้ทุกเรื่องแปดกุมภาพันธ์เจอกันนะทุกคน มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกันมาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาเด
ติดตามรับฟังรายการเกาะติดเลือกตั้ง หกสิบเก้า และการออกเสียงประชามติ ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์
ฮ่ายแกงทุ่งกับแพงขึ้นทุกวันเมื่อไรชีวิตเราจะดีว่านี้นะ
หายบ่นอย่างเดียวไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแม่เฮ้ยแปดกุมภานี้โอกาสสำคัญมาถึงแล้วนะ
โอกาสอะไรอะลูก
ก็โอกาสที่เราจะได้เลือกตั้งตัวแทนและลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไงล่ะนี่คือการวางกติกาสูงสุดของประเทศเพื่อปากท้องและอนาคตของลูกหลานเราเลยนะ
การเลือกตั้งคืออำนาจในมือคุณ และการลงประชามติคือการกำหนดทิศทางประเทศร่วมกันหนึ่งเสียงของคุณมีความหมายอย่าให้ใครตัดสินใจแทนเรา
เตรียมตัวให้พร้อมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและลงประชามติ แปด กุมภาพันธ์นี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เลือกตั้ง หกเก้า ร่วมสร้างอนาคตประเทศไทย